สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้พัชจะมารีวิวขนมนั่นเองค่ะแล้วขนมที่พัชจะมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นตัวนี้เลยทุกคนเป็นเมอแรงนะคะของยี่ห้อ Paul and Kate นะคะ ซึ่งเป็นยี่ห้อใหม่นะคะของพี่ Kathy Katheryn Lee เนาะส่วนตัวแล้วอะพัชเป็นคนค่อนข้างชอบกินเมอแรงนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าประเทศไทยมันไม่ค่อยมีแบบเมอแรงที่มีความหลากหลายรสชาติอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะเป็นรสแบบ plain original ทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วเห็นตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากลองแล้วก็น่าลองมากๆนะคะ ก็เลยสอยมาทั้งหมด 4 รสชาติที่เขาผลิตออกมาเลยนะคะ มาลองชิมดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมา review first impression ให้ทุกคนดูในคลิปนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่คุ้นเคยกับน้องขนมเมอแรงนะคะ น้องเมอแรงเนี่ยจะเป็นขนมที่ทำจากไข่ขาวกับน้ำตาลนะคะ มันจะแบบตีให้ฟูๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปอบนะคะ มันก็จะเป็นขนมที่มีความเบาๆ กินแล้วไม่รู้สึกหนักท้องมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างสบายท้องเป็นขนมที่รู้สึกกินแล้วไม่อ้วนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยของยี่ห้อ Paul and Kate นะคะเขามีตัว tagline นะคะว่า happy no guilty นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำเคลมแบบไกลๆนะว่าแบบว่ากินแล้วไม่อ้วนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้พัดก็สั่งมาทั้งหมด 4 รสชาติด้วยกันนะคะ มีรสสตรอเบอรี่นะคะรส mix nut นะคะ จะเป็นถั่วแบบว่ามีอัลมอนด์แล้วก็มี cashew nut นะรส caramel nut นะคะ ก็จะใส่ถั่ว cashew nut นะคะ แล้วก็จะเป็นรสแบบคาราเมลคาราเมล แล้วก็รสสุดท้ายนะคะ จะเป็นรสทรัฟเฟิลค่ะทุกคน คืออันนี้น่าลองมากๆ คือส่วนตัวแพทเป็นคนชอบกินแบบทรัฟเฟิลอยู่แล้ว คิดว่ามันน่าจะต้องหอมมากๆ แน่ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมแต่ละรสกันเลยค่ะ เริ่มจาก Mix Nut ก่อนนะคะ เพราะคิดว่าน่าจะเป็นรสที่แบบมีความเบาๆที่สุดนะ ไม่แบบไปตัดรสชาติของอันอื่นมากเกินไปนะคะเปิดออกมาทุกคนมีความหอมมากคือแบบตีจมูกเลยข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีน้องขนมแบบว่าเป็นชิ้นเล็กๆ พอดีคำนะ ใกล้ๆนะคะสำหรับรส Mix Nut เนี่ยเขาก็จะมีถั่วนะคะแซมๆอยู่ในตัวขนมนะคะ ทั่วๆเลย อร่อยมากทุกคนคือกัดไปมันมีความแบบเบาอะเหมือนกินก้อนเมฆเลย คือเป็นเมอแรงที่แบบมีความเบาจริงๆ กินแล้วไม่รู้สึกอ้วนหรืออะไรเลยนะคะ อร่อยมาก คือมันมีความรู้สึกเหมือนแบบละลายในปากอะขออีกชิ้น รสชาติจะมีความหวานๆนะคะ แล้วก็มีความกรึบๆของถั่วนะคะ ซึ่งเท่าที่กินไปเนี่ยจะมีถั่วในทุกๆชิ้นเลยนะทุกคน คืออร่อยมาก รสนี้ให้ผ่าน ถัดไปนะคะมาลองตัว caramel nut กันนะคะ อันนี้น่าจะมีความเจ้มจนขึ้นมานิดนึงตัว caramel nut นะคะ ทุกคนเปิดออกมาหอมมากคือแบบหอมคาราเมลเลย คือถ้าใครเป็น caramel lover เนี่ยต้องชอบแน่นอนนะคะ ด้านในก็จะเป็นตัวขนมแบบนี้นะคะ สีเขาก็จะมีความเข้มขึ้นมานิดนึงนะ จะมีแบบความน้ำตาลขึ้นมาหน่อยนะคะ ด้วยความที่แบบมีคาราเมลด้วยนะคะ หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกันแค่สีแบบออกน้ำตาลเข้มนิดนึง แล้วก็มีถั่วแซมๆนะ อันนี้ก็อร่อย คือมันมีความหอมคาราเมลมาก คือแบบ อร่อยเลยอะคือมันไม่ใช่คาราเมลไก่กา คือมันกลิ่นเตะจมูก แล้วก็มีความกรึบๆของถั่วที่เขาใส่มาแพทว่าใครถ้าเกิดแบบชอบกินชากาแฟอะไรเงี้ย เอานี้ไปแบบแกล้มคือแบบ the best มากๆ เพราะว่า เขามีความหวานอยู่นะคะ คือมันไม่ได้แบบไม่หวานเลยอะไรเงี้ย มันก็มีความน้ำตาล มีความหวานค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่าถ้าแบบไปแกล้มกับน้ำชาหรือว่ากาแฟอะไรเงี้ย คิดว่าแบบน่าจะ work มากๆนะคะ ชิ้นเดียวเดี๋ยวก็อร่อย แต่คิดว่าถ้ากินหลายๆชิ้นนะอาจจะมีความรู้สึกว่าหวานไปนิดนึงนะ แต่ว่าโดยรวมคืออร่อยเลยอะอร่อยมากอะ ลองที่3นะคะ มาลองเป็นรสสตรอเบอรี่กันนะคะนี่จะมีความแบบ fruity fruity ขึ้นมานิดนึงกลิ่นเหมือนสตรอเบอรี่อบแห้งอะนี่ทุกคนด้านในเป็นสีชมพูคือสีสันน่ารักมากสำหรับอันนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็เหมือนมีแบบเกล็ดเกล็ดของสตรอเบอรี่อบแห้งแบบว่าอยู่ทั่วๆนะ อร่อย อันเนี้ยเขาใส่สตรอเบอรี่อบแห้งมาเยอะมากๆทุกคนแล้วมันหนึบๆแบบติดฟันนิดนึงนะแต่ว่าตัวมันทำให้ texture ของแบบตัวเมอแรงไม่น่าเบื่อ คือเหมือนแบบมันจะมีความเมอแรงที่เบาๆ แล้วก็มีความแบบเกล็ดๆสตรอเบอรี่ที่แบบกรึบๆหนึบๆด้วยนะคะสำหรับรสชาติมันก็จะออกหวานๆของตัวเมอแรงนะคะ แล้วก็ตัวสตรอเบอรี่ที่แทรกเข้ามาเนี่ยจะมีความเปรี้ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างลงตัวเลย นี่ก็อร่อยนะคะทุกคนคือมันเหมาะสำหรับการที่แบบอยากกิน fresh fresh อะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าชอบเท่า2อันแรกไหมแพทรู้สึกว่าแพทชอบ2อันแรกมากกว่า มาถึงอันสุดท้ายนะคะอันนี้เป็น truffle flavored meringue นะคะ เป็นรสที่รอคอยอยากลองมากที่สุดนะ ไฮไลท์ของเราเลย นี่นะคะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ จะเป็นสีออกแบบครีมครีมนิดนึงนะ ชิ้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เท่าที่ดูเหมือนจะไม่ได้มีส่วนแบบกรุบๆเยอะเท่าอันอื่น คือมันมีความแบบแปลกนิดนึงนะทุกคน คือมันแบบเมอแรงมันของหวานใช่ไหมทรัฟเฟิลมันออกแบบเป็น style ของคาวนิดนึง กัดไปคำแรกก็จะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะได้รสชาติของตัวเมอแรงก่อนที่มีความหวานเลย แต่ว่าพอเคี้ยวๆไปอ่ะตัวกลิ่นทรัฟเฟิลมันจะแบบค่อยๆเตะจมูกขึ้นมานะ ถ้าถามว่ามันทรัฟเฟิลจ๋าแบบว่าได้รสชาติทรัฟเฟิลแบบปึ้งทรัฟเฟิลเลยไหมคือแบบไม่ได้ขนาดนั้น คือมันมีกลิ่นแบบทรัฟเฟิลตรงปลายๆอะไรเงี้ย แต่ว่าโดย main รสชาติหลักมันก็จะเป็นความเมอแรงหวานๆอยู่ ค่อนข้างอร่อยนะคะทุกคน แต่แพทรู้สึกว่ามันแอบหวานไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยรวมคือได้แบบกลิ่นทรัฟเฟิลที่ค่อนข้างมาในปริมาณที่ค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้น้อยเกินหรือว่าแบบไม่ได้เยอะเกินไปนะคะ ต่อมาจัดอันดับนะคะ รสชาติที่ชอบมากที่สุดก่อนเลยสำหรับอันที่ชอบมากที่สุดนะคะ จะเป็นรส mix nut นะคะ ทุกคน คือมันมีความหวานที่ไม่หวานมากเกินไปแล้วมีถั่วที่แบบปริมาณค่อนข้างโอเคเลย คือแบบกัดแล้วกรึบอะที่สองที่ชอบคือ caramel nut นะคะ ก็คือมีความถั่วเหมือนกัน แต่ว่าแพทรู้สึกว่ามันมีความหวานเกินไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยรวมคือกลิ่นของคาราเมลคือแบบดีมากๆทำให้แบบได้อรรถรสมาก ถ้ากินกับชาหรือกาแฟน่าจะ work ที่ 3 ที่ชอบนะคะคือตัวทรัฟเฟิลนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้รู้สึกถึงความแบบกรึบๆหรือว่าไส้อะไรที่มันเยอะแยะมากมายมาก แต่ว่าโดยรวมเนี่ยรู้สึกว่ามีความหวานกับความกลิ่นของทรัฟเฟิลอะมาในปริมาณที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ สุดท้ายนะคะจะเป็นตัวสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับอีก 3 ตัวแรกอะแพทชอบตัวนี้น้อยที่สุด รู้สึกว่ามันมีความหวานเกินไปนิดนึงนะคะ คือจริงๆถ้าแบบหวานน้อยกว่านี้หน่อยจะแบบเลิศมากๆนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็คือรสชาติโอเคอร่อยกินได้เรื่อยๆสำหรับทั้งหมดนี้นะคะแพทก็สั่งมาจากใน Shopee นะคะ ราคาถุงละ 79 บาทนะคะ ก็ราคาค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้แรงจนเกินไป ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวแพททิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใน description box นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบอยากเข้าไปดู IG ของร้านอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ คือโดยรวมรู้สึกว่าเป็นเมอแรงที่โอเคประทับใจเจ้าหนึ่งเลยนะคะ คิดว่าน่าจะซื้อกินต่อแน่ๆหมดไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวขนมวันนี้ของแพทนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หรือว่าใครอยากให้แพทรีวิวขนมหรือว่าอาหารอะไรอีกก็เมนมาบอกกันได้เลยเนาะบ๊ายบายค่ะ